เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ไฮไลท์ของเราว่ากรุงศรี AF Comedy Awards นี่ก็ต้องอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานแน่นอนกับน้องๆ
อ่ะ
AF ที่มาเยอะแยะเลย
เขาบอกว่ากว่า 20 คน
20 คนเลยไปดูภาพบรรยากาศว่าจะฮาสักแค่ไหนนะคะ บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มนะคะกับกรุงศรี AF Comedy Awards ที่มาในรูปแบบของการประกาศรางวัลสุดฮาแห่งปีเมื่อวานนี้ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นการรวบรวมนักล่าฝันกว่า 20 ชีวิตจากทุกซีซั่นมารวมอยู่บนเวทีเดียวกัน นำทีมเรียกเสียงกรี๊ดและเสียงหัวเราะโดยพัชชา AF2 ตุ้ย AF3 ซานิออฟ AF6 ปอ AF7 Tao Kacha AF8 ร่วมด้วยศิลปิน True AF อีกมากมาย เพียงแค่ได้ยินเสียงศิลปิน True AF ร้องเพลงนักล่าฝันในช่วงเปิดตัว แฟนๆ ในธันเดอร์โดมเมืองทองธานีก็ส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่นฮอลเลยค่ะ
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันให้ไว้ถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ หวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나는 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody.
อยากเป็นคนที่ถูก รักอยากเป็นแค่ใครสักคนที่มีความหมายช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ก็ได้ไหม
โอ้โห ถือว่าแฟน ๆ ที่มาคอนเสิร์ตกรุงศรี AF Comedy Awards ครั้งนี้ ได้รับความสนุกและความสุขกลับบ้านไปนอนกอดกันแบบเต็ม ๆ เลยค่ะ
โอ้โหน่าสนุกจริงๆอ่ะ
อืม ใช
เมื่อ่กี้แอบเห็นน้องกริดแวบๆ
ใช่นางบ่นตลอดเลยว่า run through ยิ่งกว่านะ แต่พอได้ภาพออกมาแบบนี้นะ
เหรอ
ก็ happy
ภูมิใจ
ใช่ไหมคะ
สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ นะคะ